หมู่เจ้าเชื่อบ่ว่า ยามนี้น่ะ ขนาดเดือนเจ็ดเดือนแปดนี่ แรงงานเกษตรก็ยังตกงาน ก็ยังมีคนตกงานอยู่เด้ เอออันนี้ก็ เฮาก็บ่รู้เหตุผลนำเพิ่นเนาะว่าเพิ่นพากันออกงานด้วยสาเหตุหยัง นี่ล่ะงานเกษตร จะเป็น อ่าอันใดที่น่าจะมีปัญหาหลายกว่าหมู่ บ่มีงานก็ให้ออกเฮ็ดงานบ่ถูกใจก็ให้ออก เออ เฮ็ดเว้าบ่เข้าใจเว้าบ่รู้เรื่องฟังภาษาบ่ได้ก็ให้ออกเลยก็มีได้ในเกาหลีใต้นี่ มันเป็นจังซั่นเลยเด้ คันว่าให้ออกก็คือให้ออกเลยมันเป็นจังซี่อยู่ดิคนบ้านนี้สิเป็นประมาณนี้ นะครับแต่บางที่ก็ด้วยเหตุผลที่ว่าคนงานขอออกเองก็มีเพราะว่า ได้เงินบ่ตามเป้าเอ้ยแล้วก็บ่มีวันหยุดเอ้ยเมื่อยเอ้ย เออให้ว่าสัญญาจ้างมาให้เฮ็ดงานแปดโมงมาฮอดแล้วให้ลงงานหกโมงตีห้าหกโมงก็ให้ลงงานแล้วจังซี่ก็มีนะก็ประมาณนี้หลากหลายคนเขาเจ้าก็มองว่าเออเขาบ่ทำตามสัญญาแต่ว่าอยากสิบอกจังซี่นะครับว่าเออคันช่ำหน้าฮ้อนนี่เขาให้ลงแต่เช้าอีหลี <laughs> คืออิสราเอลนี่ลงงานตั้งตีห้าเพิ่นยังบ่แจ้งว่านะครับอันนี้ก็ต้องเข้าใจตามนี้ แต่ว่าบางคนเขาเจ้าก็รับบ่ได้เขาเจ้าก็ออกขอออกขอย้ายจังซี่ตกงานก็ทักมาหาผม บางคนก็ขอย้ายมาเป็นปีสองปีเขาถึงให้ออกก็มีจังซี่นะนะครับนะ จักสิว่าจังไดอืมบางคนว่าโอ้ยคนตกงานก็คือคนย้ายเอ่อคนย้ายคนตกงานคือคนเลือกงานน่ะว่ะ มันก็บ่เสมอไปที่ว่าเอ่อคนตกงานคือคนเลือกงานก็ดีบางคนเขาก็บ่มีงานอีหลี นะครับบางคนเขาก็มันก็บ่ไหวอีหลีงานจังซี่นะ งานเงินก็เลื่อนหน้าเลื่อนหลังบ่อยากให้เขาจังซี่หักหลายก็หักหลาย เออบางมองนี่หักเป็น สามแสน สี่แสนวอนสามแสนกว่าวอนก็มีเนี่ยเกือบสี่แสนวอนเนาะคือจังของไอ้นิวนี่ สามแสนหกบ่คือสามแสนแปดค่าห้องป๊าดกะโพดกะโพดอีหลีเด้อครับพี่น้อง บางคนเขาก็บ่ไหวเขาก็ออกแหละ เขาก็ขอย้ายนะฮะบางคนเขาก็หนีไปเลยขอย้ายบ่ได้ก็บ่ให้ย้ายก็หนีไปเลยก็มี นี่ เออจักสิว่าจังไดผมก็ได้ผมก็บ่มีงานให้ผู้ใดแล้วผมก็เป็นคนหางานเนาะ ผมก็ ผมก็พ่อผม <laughs> เออจักสิว่าจั่งใดครับพี่น้องโอ้จังสิอืมบัดนี้บ่แม่นแต่งานเกษตรที่เป็นงานก่องานก่อสร้างเขาก็ให้ออกงานเบิดงาน งานอุตสาหกรรมมื้อนี้ นะ แล้วแต่ดวงไผดวงมันแล้วแต่วาสนาไผวาสนามันล่ะครับพี่น้องเอ้ยผมก็จักสิบอกว่าจังได อืมมาแล้วก็แล้วแต่ดวงไผดวงมันคือว่าล่ะ ผู้บ่ทันมาก็บ่ต้องย้านดอกมาโลดมาลองเบิ่งซะก่อนบ่ต้องเชื่อผมก็ได้ ผู้ลางคนสิมาแล้วผู้ลางคนสิเรียนกับใจว่าได้ยินผมบอกจังซี่ก็ได้ผมบอกซุแนวเด้อผมบ่ได้เว้าแนวเดียวเด้อผมบอกผู้ผู้ใดเงินหลายก็เว้าผู้ใดเงินน้อยก็เว้าผู้ตกงานก็เว้าผู้งานหลายผมก็เว้าผมเว้าซุแนวผมบ่ได้เว้าแนวเดียวบ่ได้บ่ได้ว่าเว้าให้ผู้ใดท้อให้ผู้ใดใจอวกใจหยังเด้แต่ว่าเอ๊ะช่วงนี้มันเป็นช่วงหน้าร้อนยังคนงานเกษตรก็ยังมีคนตกงานอยู่เนาะผมก็เลยคิดว่าจังซี่นะนะครับมื้อนี้ฝากไว้แค่นี้ครับก็ถ้าว่าเป็นประโยชน์ก็แชร์ได้ครับนี่ล่ะชีวิตในเรื่องงานในต่างประเทศนี่บ่ว่าประเทศใดล่ะสุดแท้แต่วาสนาคือเก่าครับพี่น้องขอบคุณครับสวัสดีครับ